ที่มากที่สุดก็คือจะเป็นตัวดูดไขมัน ดูดไขมันจะเป็นตัว
อืม
Vaser แต่ว่าหมอทำที่โรงพยาบาลถ้าจะเป็นตัวดูดไขมัน
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่ก็คือคือรับลูกค้าที่นี่แล้วก็ไปทำจริงๆที่โรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คนไทยเริ่มเริ่มหันมารักสวยรักงามมากขึ้น สนใจทางด้านผิวพรรณรูปร่าง คือต้องดูดีตามเทรนด์อะไรเงี้ยค่ะ ตามเทรนด์เอออย่างเกาหลีเงี้ยคือเขาก็จะส่วนใหญ่คนเกาหลีก็คือจะศัลยกรรมกันเกือบทุกคนเลยนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ตอนนี้คือเทรนด์ก็เข้ามาที่เมืองไทยแล้ว เมืองไทยก็จะแต่ว่าคนไทยเนี่ยกลัวเจ็บกลัวเจ็บแล้วก็กลัวว่าต้องพักฟื้นนานอะไรเงี้ยคือจะทางเทรนทางด้าน
ค่ะ
aesthetic ก็คือด้านความงาม คือไม่ต้องพักฟื้นอะไรเงี้ยก็คือสามารถทำเสร็จกลับไปทำงานได้ปกติ
อืม
เทรนด้านนี้ก็คือจะมาค่อนข้างแรงนิดนึง
อืม ค่ะ
ก็คือคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเลือกทำด้าน aesthetic มาก
อืม
ค่อนข้างเยอะกว่าศัลยกรรม
ค่ะ
ค่ะ มีฉีดผิวขาวด้วยของที่นี่ ของนี่ก็จะเป็นสูตรพิเศษนะก็จะขาว
ค่ะ มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง
ของที่อื่นอาจจะเป็นแค่วิตามินอะไรเงี้ยมันจะไม่ไม่ขาวจะใสขึ้นแต่อาจจะไม่ขาวแต่ของเราคือจะเป็นสูตรพิเศษของเราเอง จะมีส่วนผสมหลายตัว จะมีสูตรตัวที่ทำให้ขาวอยู่ด้วยในนั้น
ค่ะ ค่ะแล้วเห็นผลยังไงบ้างคะ
หลังทำ
ต้องใช้เวลานานไหมคะ
ก็คือช่วงแรกเนี่ยคือจะนัดมาฉีดผิวทุกสัปดาห์ก่อน ประมาณสอง
อืม
สัปดาห์ก็คือจะเริ่มเห็นผลแล้วว่าผิวจะใสขึ้นจะขาวขึ้น แล้วก็จะนัดมาอีกทุกสัปดาห์
อืม
แล้วก็เว้นเป็นสองสัปดาห์ทีสองสัปดาห์ทีจนครบคอร์ส
อืม
หลังจากนั้นพอครบคอร์สก็อาจจะนัดมาฉีดทุกเดือนอย่างนี้เพื่อเป็นการ maintain ให้ผิวขาวอยู่ตลอดเวลา
อืม ในส่วนราคาแล้วช่วงนี้ก็คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็มีส่วนลดอยู่คอร์สหนึ่งอยู่ที่ หมื่นห้าพัน
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ Snow White Clinic อ่าที่เรานำมาฝากกันในวันนี้
ค่ะ อืม
อ่าสำหรับช่วงหน้าใช่ไหมคะ เป็นช่วง special ดารา แต่เราจะมีเรื่องเกี่ยวกับดาราคนไหนมาศัลยกรรมหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวติดตามชมช่วงหน้านะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะกับช่วง
ค่ะ
Special ดารา แน่นอนอย่างที่เกริ่นกันไว้นะคะ
ค่ะ
ว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวเมาแซบเออ
ใช่ เออแซ่บจริงนะฮอตจริงๆนะ
แซบ
เพราะว่าเราได้เกริ่นไว้แล้วอย่างครั้งที่แล้วว่าเรามี
อืม ค่ะ
ห้า อันดับดาราที่ศัลยกรรมมาฝากกันอ่ะแต่วันนี้
ใช่แล้วแต่วันนี้เป็นอันดับที่สี่เออ
สี่ใช่อ่ามาจัดโพลกันเลยทีเดียว
เนาะ
อ่าแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจัดนะคะ ก็ยังไม่มีที่มา ว่าใครกันเป็นคนจัดโพลแน่อ่าแต่วันนี้เขาเรียกได้ว่าเป็นสาวที่แบบขอเกริ่นก่อนละกันเป็นสาวแบบน่าร้าย
เออ อืม
เออแต่ว่าเล่นรับบทร้ายอยู่นะจริงเหรอ
เป็นสาวใต้ด้วยนะ สาวใต้เออ
อืมสาวใต้นี่สวยทุกคนเลยใช่ไหม
แน่นอนค่ะ
อ่าเอาแล้วเธอเป็น
สาวสวยหนุ่มหล่อ
เธอสาวเหนือไม่ใช่เหรอ
สาวใต้เออ
อ๋อโอ้โหรีบบอกเลยว่าสาวใต้อยู่ยะลาใช่ไหม
<laughs> ฮะ
ยะลาใช่ไหม
ตรังอืม
โอ้โหอยู่ไหนนะ
ฮะ
อยู่ตรังเหรอ
ตังเยอะๆ
โอ้ยดี
เอ อเมืองคนรวย
คนตังต้องมีตังเยอะเออเมืองคนรวยขอตังหน่อย
ฮะ
<laughs> ขอตังหน่อย
ตอนนี้เหรอมีเหรียญห้าบาทแค่นั้นเอง
<laughs> โอ้โหเธองานเธอเยอะจะตาย
พกเอ่อขึ้นรถเมล์มาเมื่อกี้เออ
อ๋อ แต่ลืมไป
มาอยากมารถฟรีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพกตังค์ห้าบาท
อืม
เผื่อ ไม่เผื่อไม่มีรถมีฟรีก็เลยหยอดตู้โทรหาเขาให้มา
อืม แต่น่าเสียดายเนาะก็คือได้เงินมาก็ต้องหมดไปเนาะเพราะว่ามีคนใกล้ตัวขอยืมใช่ไหมชอบหยิบยืม
ฮะ วิอันนี้อย่าพูดไป
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวไม่ได้คืน
<laughs> เออว่ากันไปนะคะอ่ะแต่พูดถึงอันดับที่สี่แล้วมาบอกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับวันนี้ที่เราจะมาบอกกันก็คือสาวเนยโชติกา
อืม ค่ะ อืมนางร้ายของเรานั่นเอง
วงวิลานั่นเองเออนางนางร้ายหน้าสวยของทางช่องสาม
เออ โหดังมากแฟนคลับก็เยอะมากจริงด่ิฉันเป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับเขา
อืม ใช อ่า
ชอบชอบดูรูปมากสวย
ใช่ไหมตามอินสตาแกรมอยู่เหมือนกันอืมหน้าเขาแบบเขาจะไปโทนหวานก็ได้เขาจะแต่งให้แบบเปรี้ยวดูดุก็ได้
เออ ใช่แล้ว อืม คือ ได้หลายโทนอ่ะหน้าเอ่อ
ใช อืมดูเก๋ๆเนาะเอออีกอ่ย่างหนึงจะเป็นสาวหน้าสวยตัวเล็กแต่ไซส์บิ๊ก
สวยใช โอ้ยหุ่นหุ่นดีมากอืม
หุ่นดีด้วยเอออิจฉาอยากเป็นอย่างนั้นบ้าง
ใช่ไหม
ถึงจะเตี้ยก็เหอะจะผอมจะแกนก็ขอให้มีหน่อยได้ไหมไม่ใช่
<laughs>
มันแต่ว่าเห็นเพื่อนส่วนใหญ่พูดปลอบใจเลยว่าว่าเฮ้ยนายไม่เป็นไรหรอกคนที่แบบว่าผอมๆอะไรเงี้ยก็ไม่มีเยอะแยะเอออ๋อองคงมีเพื่อนแล้วแหละ
อืมอืม เออ
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกัน
ปลอบใจ
เออนะ
นะ
นะแต่เขาบอกว่าเขายอมรับว่าไม่ได้เขาพึ่งมีดหมอเออแต่หน้าอกหน้าใจเขาไม่ได้ทำนะ
อืม มีอยู่แล้ว
เออเขามีอยู่แล้วแม่ให้มาแต่ว่าก็ทำแค่หน้าแค่นั้น
อื
อืม
ม
เนาะก็ดูอย่าง before after ได้นะคะก็คือหน้าแบบเมื่อสมัยก่อน
จะอ้วนๆนิดนึง
ใช่เพราะว่า <laughs> แหมเราสัตว์จะพูดไปในๆว่านี่แต่นี่พูดเลยว่าอ้วน
หน้าก็คือมีแก
คือคือ ดูมี เอ้อดูเป็นคนมีแก้มสาวแก้มยุ้ย
มเหมือนดิฉันไงดิฉันยอมรับเออหน้าอ้วนอะไรอย่างงี้
ใช่ อืม ก็เหมือนสมัยก่อนใช่ไหมเหมือนแบบเวลาดาราเขาก็ยังไม่ค่อยสนใจหรอกว่าอุ๊ยเวลาเข้ากล้องแล้วน่าจะเป๊ะหรือเปล่าน่าจะเรียวหรือเปล่าเออแต่ว่าตอนนี้มันก็ต้องนิดนึงใช่ไหมเอามุมนี้ต้องเรียวใช
อืม อืม ด้วยการทำงานคือถ้าอยากเจริญก้าวหน้าขึ้นก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง
่ แต่ดูเหมือนเมื่อก่อนหน้าเขาเนี่ยจะอ้วนมากกว่านะเป็นคนที่หน้าดูอ้วนมากกว่าไม่ใช่แบบดูหน้าดูมี
อืม ดูมีคางนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่ใช่มีคางเหมือนคนอ้วนเนาะเขาอาจจะผอมลงด้วยเออออกกำลังกายเห็นนางแบบว่าลงอินสตาแกรมก็มีเล่นกับออกกำลังกายโยคะนะเออเออก็เหมือน
อืม ใช่น้ำน้ำหนักน่าจะลง เฮ้ยแต่ตอนนี้นางออกกำลังกายเยอะมากนะเออ ดูแลตัวเองเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่ดูแลตัวเองเยอะขึ้นแล้วก็งานก็เยอะขึ้นด้วย
แต่ ในเฟซเคยเห็นรูปนี้อยู่ก็
ค่ะ
ตัวเขาก็ไม่ใช่อ้วนแค่หน้านะตัวเขาก็ดูอ้วนๆเออนิดนึงไม่ได้แบบไม่ได้แบบอ้วนเยอะนะเออ
อืม อืมแต่เขาสูงไง อ่า คืออวบๆใช่ไหม
ก็แบบเออไม่ถึงขั้นอวบมากหรอกแต่ปกติของคนทั่วไปอ่ะแต่ถ้าเป็นดารามันต้องผอมไงเอ่อ
เออคือพอดีแล้วอะ เออ ใช ก็คือแบบต้องเอาผอมเข้าไว้ก่อน
อืม
หน้าเรียวไว้ก่อน
แต่เป็นคนที่หุ่นดีมากเอวนิดนึงสะโพกโอ้โหใช่ไหม
อืม ใช่ ค่ะ เมื่อก่อนนี่เรียกได้ว่าน่ารักอยู่แล้ว
อืม
ใสๆเลยอ่ะด้วยลุคที่โตขึ้นสุแบบดู
ใช่ ค่ะ
โตโตขึ้นอ่ะเนาะเออวัยที่แบบว่าเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้แบบอายุเยอะขึ้น
เออ อืม
อืมก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแบบบุคลิกกันบ้าง
ก็แบบ ใช่ ปรับเปลี่ยนเพื่อการงานที่ดีขึ้น
ค่ะ
เพื่อเงินเพิ่มตังค์ในกระเป๋าเออ
อืมก็อย่างล่าสุดที่ไอ้นี่ไงคุณหมอพุทธิพัฒน์อะ
นะ เออ
ที่เล่นกับเจมส์จิอะเออเขาเล่นบทเป็นมาราตรีที่นี่แบบ
แต่นางร้าย นางนางร้ายแบบไม่ได้แบบร้ายแบบไม่ใช่แบบร้ายแล้วคนเกลียดนะมันร้ายโกโก้ยังไงเออ
อืม <laughs> ร้ายแบบวิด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 อะไรใช่ไหมเออก็ดูน่ารักไปอีกแบบ
เออ แต่เสียงเนี่ยถ้าไปอยู่ใกล้เนี่ยไม่ไหวนะแสบแก้วหูเออกรี๊ดสไตล์เดียวกับกุ๊บกิ๊บเลย
อืม ใช่ บทหวานก็ได้แต่แต่เขาจะเล่นบทหวานแล้วมันจะดูแบบเหมือนเหมือนแบบเฟกๆอะ
ร้ายแบบประมาณนี้ เออ มันไม่ได
เออคือยังไงก็ยังมองว่ามันร้ายอยู่ดีอะ
้ มันไปในร้ายแล้วไงเออ
เออใช่
แต่ก็เป็นไอดอลของหลายๆคนเนาะที่แบบทั้งสวยทั้งเก่งเออเขาเมื่ออืม
เนาะ ใช่ ค่ะ อืมหุ่นดี
เรียนก็ การศึกษาก็ดีใช่ไหมเออแล้ว
เออเขา สาวใต้ด้วย
รวมภาพรวมแล้วมันดีหลายๆอย่างดีไปหมดทุกอย่างแล้วใครก็อยากแบบเอามาเป็นแบบอย่าง
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
เด็กรุ่นใหม่ไง
อืม
ก็อยากแบบดูเฮ้ยพี่คนนี้การเรียนก็สำเร็จการงานก็สำเร็จเอออยากอยากเป็นอย่างเขาบ้างจังอะไรเงี้ย
อืม ชอบนางด้วยแต่งตัวเก่งด้วยเออเป็นเจ้าแม่แฟชั่นนิสต้าตัวยงเลยก็ว่าได้เออตามอินสตาแกรมอยู่เวลาเขาแต่งหน้าหวานๆก็สวยอืม
ใช่ไหม เออ นะ คือหน้าสวยหุ่นดีแต่งอะไรก็เข้าอ่ะยังไงชุดไหนก็ได้หมดเลยอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม ดูอย่างรูป before after นี่ก็คือเขาน่ารักใสๆมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วอะเนาะ
อืม แต่ถามว่าเรื่องจมูกเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็มีอยู่แล้วนะเออ
อืม ใช่แต่อาจจะเป็นคนเนื้อจมูกเยอะ
ใช
เอ่ อใช่ไหมตามที่เราเห็นในรูปนี่แหละ
อืมก็ยิ่งถ้าเกิดได้เสริมขึ้นนิดนึงมันก็
อืม ค่ะ
โหเฮงมันก็จะมาเออ่
ใช
แล้วคือมันจะเข้ารูปหน้าก็จะชัดขึ้น
อ่า
อืม
มันจะทำให้เหมือนเขาดูหน้าคมขึ้น
เนาะ ใช
เออดูส่วยขึ้นเหมือนทำแล้วก็รับทรัพย์มากขึ้น
อืม
เออแบบเหมือนงานเยอะขึ้นด้วยเออถึงจะรับเป็นบทร้ายแต่เป็นบทร้ายที่น่ารักนะ
ใช่ แต่ปากเขาก็เหมือนเดิมเนาะ
อืม
ปากก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช
ปากอิ่มเหมือนเดิมผิวพ่รรณก็เหมือนเดิมเป็นคนใต้ที่ไม่ดำ
คือเป็นคนที่ ใช่คือเมื่อก่อนอาจจะแบบผิวใสนะเออผิวใสเหลืองๆแต่ว่ายิ่งดูแลตัวเองมันก็จะยิ่งขาวขึ้น
ผิวก็ออกจะแบบเนาะเออเหลืองๆแบบ ไม่ได้ ขาวมาก เป็นดาราอยู่ในวงการก็ต้องนิดนึงต้องดูแลตัวเองไม่ให้ตัวเองโทรมมันก็จะมีงานเหรอใช่ไหม
ใช่ อืม ใช่ไหม
เออยิ่งตัวเอง
ละครมันจะบึ้มขนาดนั้นเหรอเอ่อ
ใช แบบ ด้วยแบบเหมือนละครมายิ่งเยอะๆเยอะๆก็ต้องดูแลตัวเองสวยขึ้นก็ต้องมีผลิตภัณฑ์นั้นผลิตภัณฑ์นี้อยากให้เรามาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมเออ
ใช่ อย่างที่อะไรนะ มีหลายๆตัวที่โฆษณาใช่ไหมเอ่อเยอะมากโฆษณานางนี่แบบหุ่นดีหุ่นแบบเดินแบบหืม
ใช่ ใช อืม อืมแต่วันนี้ที่ฮอตฮิตก็แบบเวลาคอลลาเจนเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็ถ่ายลงอินสตาแกรมกันไป
ใช่เครื่องดื่มก็มีนะเออ่
ใช เออเนาะเรียกได้ว่าเป็น
เครื่องดื่มที่เกี่ยวกับเรื่องหุ่นอะไรเงี้ย
สาวสวยนางร้ายหน้าสวยที่แบบว่างานเยอะอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ของช่องเนาะเออเราก็เห็นแบบตามงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นบ้างนะ
ใช่ อืม ค่ะ อืม
อืม
แต่แน่นอนนะนำว่าเขาหุ่นดีอย่างเงี้ยเขาต้องกินยาเกี่ยวกับภายในแน่นอน
ค่ะ ใช่เอ้ย
เออเพราะว่า
บีวันหรือเปล่า
เออนะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแอบไปทานบีวันของเราหรือเปล่าเออหรือ่ยังไง
เออ ใช
<laughs> หรือว่าเป็น
อันนี้ก็ต้องไปสืบกันเอาเองนะจ๊ะ
เออ ใช่ไหมเพราะหน้าท้องเขาไม่มีเลยจริงๆเพราะบอกว่าเขาบอกว่าสำหรับคนที่หน้าท้องกลมทานบีวันก็หาย
เออ อืม หุ่นดีเลยใช่ไหม เนาะเออเรานี่กลมปะเนี่ย
ใช่เพราะสิ่งที่มันตกค้างอยู่ภายในดิฉัน
ถ้าหน้าหน้าท้องฉันเหลี่ยมอะ
ฮะเออกลับบ้านไปนอนไหมลูก
<laughs> ทานได้ไหม <laughs> อาจจะโดนเลยทับว่าเออ
<laughs> แล้วลอยอะไรนะ
ฮะ
ลอยอะไรนะ
รอยอะไร
โดนลอยอะไรนะ
รถทับ
อ๋อ
ไม่ใช่รอยอะไร
รถอะไรสี่เหลี่ยมวะ
<laughs> ไม่รู้พูดไปอย่างนั้นแหละนะ เออ
<laughs> พูดให้ไม่มีเรื่องพูดเหรอ
ใช่แต่ว่าละครที่คุณเนยเล่นเนี่ย
อืม
ชอบดูทุกเรื่องเลยนะ
ใช่ไหม
เออสนุกดีสนุกดี
สนุกทุกเรื่องเออ
ตั้งแต่เรื่องไอ้ที่เล่นกับเคนธีรเดชอะกับเจนนี่อะที่ตอนไปต่างประเทศอะเรื่องอะไรนะ
สักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมจบมาแล้วเออ
เออสักพักหนึ่งแล้วใช่ใช่ใช่นานแล้วเหมือนกันเออนะเรื่องนั้นสวยกำลังบูมเลยอืมทางช่องสามนั่นแหละ
นึกไม่ออกเหมือนกันว่าชื่อเรื่องอะไร อืม เนาะ
อืมเนาะ
นี่แหละใครที่ อยากจะสวยอยากจะเก่งเหมือนนางก็ลองเอาเคล็ดลับดีๆที่นางทำมาเนี่ย
ค่ะ อืม อ่าลองไปดูตามโซเชียลเขาซิเออว่าเขาทำอะไรอยู่นะ
ไปประยุกต์ใช้กับตัวเองเออ ใช่ไหม
เอาละค่ะนี่ก็เป็นอันดับสี่
ใช่
อ่าในวันนี้ที่เรานำมาฝากกันนั่นเองเนาะ
ค่ะแต่วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วเนาะก่อนจะจากกันไปค่ะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงค่ะที่ช่วยให้คุณนั้นขาวเนี่ยสว่างกระจ่างใสค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะทางช่อง INTV และ ที วี ดี ค่ะวันนี้นัดกับน้ำขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ